สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งหลังเกมนะครับมีโปรแกรมเตะกันสี่คู่แต่ว่าไม่จบหนึ่งคู่ต้องเลื่อนการแข่งขันไปนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานที่ผ่านมาครับยังไงกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งและก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเรานะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของ บี จี ปทุมกันหน่อยนะครับก็คาดการณ์กันไว้เนี่ยว่าจะไปชนะที่นั่นยากแต่สุดท้ายนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาจริงเกือบแพ้นะครับเทกุซังคิดอะไรอยู่กับเกมนี้กับการ rotation แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เขาคิดรวมถึงผลในคู่อื่นนะครับลำปางสุโขทัยวัดกันอย่างเดือดและการท่าเรือก็มีปัญหากับความสม่ำเสมอในเกมนี้เหมือนกันนะครับไปเริ่มต้นนะครับเกมคู่ระหว่าง พี ที ประจวบกับทาง บี จี ปทุมนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านต่อพิฆาตโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นก็มา สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับประตูเป็นแพทริกเดโต้ส่วนอาริสซาริโฟวิชเนี่ยนะครับกลับมายืนเซนเตอร์อีกครั้งหนึ่งคู่กับณัฐพลมาลาพันธ์แบ็คขวาเนี่ยเป็นเอกรัตน์คงเกตซ้ายอดิศักดิ์หานเทศมิดฟิลด์ครับเดนิสวิลาโนเอวากับประสิทธิ์จันทุมส่วนตัวรุกเป็นลอสเซมี่คาราบูเอปีกซ้ายแพทริกไรเชลขวาอภิชาติเดนหมานแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นซามูเอลโรซานะครับก็มีการปรับเอาปีกที่มีความเร็วทั้งไรเชลแล้วก็อภิชาติเนี่ยมาเล่นเพื่อโจมตีคู่เซนเตอร์ของทาง บี จี โดยเฉพาะฝั่งทีมเยือนนะครับเทกูซังมา สี่ สี่ สอง ประตูเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกส่วนคู่กองหลังเป็นจักรพันธ์ไพรสุวรรณกับอิรฟานฟันดี้นะครับก็ไม่ได้มีโควต้าต่างชาติอย่างทางอันเดสตูนเยสประจำการในเกมนัดนี้ครับแบ็คขวาสันติภาพจันง่อมซ้ายเป็นเอเนสโตแล้วก็คู่กลางสารัตกับพิธิวัฒน์เหมือนเดิมส่วนปีขวาเจริญศักดิ์วงกรซ้ายเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและก็ศูนย์หน้าเปาโลคอราโดครับออกสตาร์ตตัวจริงคู่กับธีรศิลป์แดงดาไปตามไฮไลท์เกมคู่นี้นะครับสุดมันสุดเดือดแล้วเดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์หลังเกมกันครับ
ประสิทธิ์ครับคราวนี้ปั่นมากลางประตูกิติพงษ์ชกทิ้งออกมาบอลยังกลับไปที่ประสิทธิ์ครับ ซ้ายปั่นโค้งๆมาได้ยิงโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับแม่ซาเมลโรซ่าครับสุดยอดจริงๆครับลูกนี้พีทีประจวบขึ้นนำบีจีปทุมไปแล้วครับ ซ้ายของพิธิวัฒน์หรือว่าขวาของสารัตครับเป็นขวางสารัตยิงยัดมาเสาแรกตรงนั้นได้ยิงสวนฉลับเอ้าโอ้ตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับแต่ว่าต้องดูว่าเดี๋ยวมีอะไรหรือเปล่า
เบื้องเบื้องต้นเนี่ยตุงในตะข่ายไปแล้วครับลูกยิงของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับลูกนี้
แต่เคลียร์ออกมาไม่ดีครับโลชาดักไว้ โลชาเปิดเข้ามาอาเลยครับบอลของไลเชลได้กลับตัวยิงโอ้โห พาติกเดโต้ครับทิ้งบอมยาวมาเช็ดได้ด้วยเอาหูคาราบูเอเกี่ยวไปอาแล้วครับทางขวาอภิชาติอภิชาติเบียดชนะเอลฟานย้อนมาหนึ่งหนึ่งคาราบูเอยิงแล้วก็สองหนึ่งครับโอ้โห ลูกนี้สุดยอดจริงๆครับเกมบุกของพีทีประจวบครับบอลยาวจากพาติกเดโต้ ฟรีคิกของทางบีจีครับพิธิวัฒน์ตักมาลูกนี้ได้มงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห ธีรศิลป์แดงดาครับ เสียไปแค่สองนาทีตีเสมอได้สำเร็จครับบีจีปทุม สหรัฐเปิดไปลูกนี้เสาสองได้แปะโอ้โห
อาจจะเป็นบอล
ฉัตรมงคลเปิดเลยโรยไปเสาสองลูกนี้เอ้าได้จริงโอ้โห มาติดเซฟทางแพทริกเดโต้ฟรีคิกของบีจีปทุม โยนบอมเลยโรยมาลูกนี้เข้ามือเดโต้ครับจบเลยครับแบบนี้แล้วมาพร้อมกับนกหวีดยาวจากผู้ตัดสินชัยเลิกงามสมนะครับ
สรุปภาพรวมในเกมนี้นะครับโค้ชโจทำการบ้านมาค่อนข้างจะดีครับก็สั่งให้ลูกทีมเนี่ยไปตั้งรับในแดนของตัวเองและก็เน้น compact เกมรับนะครับให้แคบไว้เพื่อคุมพื้นที่ตรงกลางไว้แล้วก็เปิดให้ บี จี เนี่ยไปออกบอลที่ริมเส้นเป็นหลักแต่ก็พยายามป้องกันไม่ให้เปิดง่ายๆด้วยนะครับถ้าเล่นยืดเยื้อต้องใช้แรงเยอะก็ดูมั่นใจในความฟิตของลูกทีมที่เตรียมตัวมาตามแผนส่วนเกมรุกใช้จังหวะไม่มากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะรอจังหวะ transition เร็วนะครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วก็สวนกลับขึ้นไปซึ่งสถิติการตัดบอลรวมกันในทีมละสิบหกครั้งถือว่าเยอะมากๆโดยที่ปีกทั้งสองข้างนะครับตัวความเร็วสูงรอจังหวะที่แบ็ก บี จี เนี่ยลงไม่ทันก็จะวางบอลยาวใส่ทันทีแล้วก็ให้โรซ่าเก็บบอลหรือว่าบ่งเช็ดจังหวะสองเขาเนี่ยนะครับบอลสองเนี่ยจะมีอภิชาติเดนหมานนะครับที่คอยเก็บรวมถึงไรเชลอย่างลูกประตูที่สองของทีมที่ได้มาเนี่ยอภิชาติเดนหมานกระชากขึ้นไปสุดเส้นแล้วก็ cut back กลับไปให้กับคาราบูเอจบสกอร์ซึ่งจุดเริ่มต้นมันเกิดจากการเล่น direct เร็วไปข้างบนแล้วก็รอเก็บบอลสองเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าทำได้ดีบ่อยครั้งในเกมนี้พอจี้เข้าพื้นที่อันตรายเซนเตอร์ บี จี ทั้งจักรพันธ์และก็อิรฟานต้องออกไปช่วยซ้อนแทนซึ่งถ้าเกิดเจอสาย speed ยังไงก็ตามไม่ทันจะสกัดก็เสี่ยงจุดโทษซึ่งต่อพิฆาตเนี่ยผ่านบอลสำเร็จไปเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบแปดครั้งนะครับแต่ก็สร้างโอกาสยิงตรงกรอบไปได้ห้าครั้งยังมากกว่า บี จี ที่ทำได้เพียงแค่สามครั้งทั้งที่พวกเขาเนี่ยต่อบอลน้อยกว่านี่แหละครับบางทีเนี่ยก็ไม่ต้องครองบอลเยอะถ้ารู้วิธีการในการโจมตีคู่ต่อสู้ก็อันตรายได้แล้วก็เหมือนในเชิงจิตวิทยานักเตะกับทีมงานเนี่ยคงจะกระตุ้นกันมาก่อนแล้วนะครับว่าทีมเยือนเดอะแรบบิทเนี่ยไม่เคยบุกมาชนะพวกเขาเลยฉะนั้นจะไปกลัวทำไมซึ่งการนำสองครั้งสองครามันก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าการมาสามอ่าวสเตเดียมยังคงเป็นของแสลงกับ บี จี ต่อไปฝั่งเดอะแรบบิทนะครับ rotation หลายตำแหน่งเลยหลังจากยึดชุดหลักมาตลอดกอบน้ำบุญใช้ตั้งแต่เกมกับท่าเรือโดยที่เทกุซังตัดสินใจเปลี่ยนมุกใหม่ๆบ้างนะครับทั้งเปาโลคอราโด ยืนตัวจริงหน้าเป้าและก็ลองให้โอกาสเจริญศักดิ์วงกรทางขวาแต่ว่าริมเส้นเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเยอะเลยนะครับทั้งแบ็คแล้วก็ปีกส่วนคู่เซนเตอร์ตัดสินใจไม่ใช้โควต้าต่างชาติลงสนามเลยโดยมีอิรฟานตัวหลักโควต้าอาเซียนจับคู่กับจักรพันธ์ไพรสุวรรณที่โชว์ฟอร์มดีในเกมกับท่าเรือในการเล่นแบ็คขวาแต่ว่าคราวนี้ขยับเข้าในมาเป็นปราการหลังซึ่งเขาก็ทำได้เหมือนกันรูปเกมครับ บี จี ต้องครองบอลมากกว่าอยู่แล้วเพื่อหาโอกาสในการเข้าทำแต่เมื่อโดนบีบให้ออกริมเส้นเยอะแล้วก็ฟูลแบ็กสองข้างเนี่ยไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีครับมันสลับสับเปลี่ยนเยอะจนเกินไปและจับจังหวะกันไม่ได้การขาดอิกซานฟันดี้เข้าไปอีกครับแดนหน้าที่จะมีตัวจบตัวเคลื่อนที่ในกรอบเขตโทษที่ช่วยกดดันในการสอดเข้าไปชาร์จกับแนวรับของทางประจวบเนี่ยคราวนี้มันสบายขึ้นทำให้บอลเปิดจากด้านข้างในจังหวะ open play ของ บี จี ทำงานได้ไม่ดีครับผิดจากเกมกับท่าเรือไปเลยทำให้การครองบอล หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างโอกาสยิง สิบสอง ครั้งมันตรงกรอบไปแค่ สาม ครั้งเองกลายเป็นว่าเกมรุกเนี่ยมันดูตันมากครับทั้งที่ตัวสำรองหลากหลายกว่าเยอะซึ่งต้องชมประจวบด้วยว่าโค้ชโจและก็ทีมงานทำการบ้านมายอดเยี่ยมยังดีครับที่เดอะแรบบิทมาได้ประตูจากลูก set play ถึงสองครั้งเลยทำให้กลับมามีแต้มไม่งั้นถึงแพ้แน่นอนส่วนเกมรับชัดเจนว่าพอไม่มีตัวต่างชาติโดยเฉพาะอันเดสตูนเยสก็มีผลนะครับทั้งการขึ้นบอลจากแดนหลังการสั่งการการจัดระเบียบเกมรับใครชนใครซ้อนรวมถึงการยืนคุมโซนในจังหวะเสียเตะมุมต้องเลือกใช้แล้วนะครับอันเดสตูนเยสเนี่ยอาจจะแก่ลงไปช้านะครับการตัดสินใจบางอย่างเนี่ยมันอาจจะดูไม่เร็วเหมือนเดิมก็จริงแต่อย่างน้อยครับการสั่งการการสื่อสารของเขายังช่วยได้เอาจริงนะครับสัญญาณเตือนเรื่องการเสียประตูง่ายเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เกมกับท่าเรือแล้วครับที่ไปหยุดเล่นเพราะคิดว่าจะได้ฟาวล์ทั้งสองประตูตอนนี้ผลงานไม่สม่ำเสมอครับสวิงไปสวิงมากลายเป็นตัวเลือกให้ใช้งานเยอะแต่โค้ชเทกุซังก็ดันคิดเยอะไปด้วยเอาจริงๆนะครับเกมนี้จะ rotation ไม่แปลกครับสามารถทำได้แต่ปัญหาตอนนี้มันไม่ลงตัวคือริมเส้นทั้งสองฝั่งที่เทกุต้องแก้มากกว่าแกนหลักแนวดิ่งประตูกองหลังกลางหน้าโครงมันดีอยู่แล้วครับแต่ว่าดันไปเก่าไม่ถูกที่คันในเกมที่ไม่เหมาะสมก็สมควรได้ผลการแข่งขันแบบนี้ครับจบเกมเสมอ สองสอง เป็นอีกแต้มในบ้านของ พี ที ประจวบที่เล่นได้ดีทีเดียวนะครับตอนนี้มีเจ็ดแต้มจากหกนัดอยู่ที่เก้าไปพักเบรกฟีฟ่าเดย์ไม่กดดันส่วนทาง บี จี ผลงานโดยรวมยังไม่ดีครับเล่นห้านัดชนะเพียงสองเกมมีแปดแต้มรั้งอันดับเจ็ดของตารางแต่ก็จะได้มีเวลาพักร่างกายและก็ปรับจูนทีมในช่วงเบรกทีมชาติแข่ง Kings Cup เหมือนกันคู่ต่อมาครับลำปางเจอกับสุโขทัยครับทางโค้ชสวยสุกฤตโยธีเนี่ยนะครับก็มา สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นจิรันพงษ์ธรรมศรีหาคู่เซนเตอร์วุฒิชัยมารมกับบินเนอร์ริเก้ขวาเป็นจักริดสงมาครับแล้วก็ซ้ายกันตพลสมพิทยานุรักษ์คู่กลางอันเดคูตินโยกับปานสิริสุกุณีแล้วก็สามประสานแดนบนนะครับซ้ายเนี่ยวิริยุทธ์ศรีวิชัยขวาเป็นกฤษณะเกษมกุลวิไลกลางมีชาวินธีรวศรีแล้วก็ศูนย์หน้าเนี่ยเป็นวงศพัฒน์ศิลาหิรันรัตน์ครับสุโขทัย สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับประตูกิติพันธ์แสนสุขคู่เซนเตอร์ณัฐวุฒิเจริญบุตรกับปริญญาอุตภเปา แบ็คขวาในศิลาศรีกำปังส่วนซ้ายเป็นปีราชลาจังรีดตัวรับครับเอกสิทธิ์ฉาบุตรส่วนตัวรุกด้านบนเป็นเรียวเฮอาราอิกับวีรพัฒน์นินบูรพาแล้วก็ทางปีกขวานะครับจักริดเวชพิรมซ้ายเป็นสราวุธธรฤทธิ์แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นออสมันโซอ้าวไปติดตามดีกว่าครับคู่นี้ครับไฮไลท์น่าสนใจมากนะครับแลกไปแลกมาสุดท้ายชัยชนะตกที่สุโขทัยเพราะอะไรครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
บอลไปให้กับสุโขทัยอีกแล้ว เอาละครับจะแหวกไปสลาวุธให้ออสมันโซ ออสมันโซออกไปที่จักริดเวชพิลมเบิ้ลมาออสมันโซไปด้วยซ้าย บอลมันไปตรงตัวผู้รักษาประตูกิติพันธ์แสนสุขครับ
โอกาสยิงครับ
ออกไปเป็นทางฝั่งของธีรันพงศ์สาราวุธลูกนี้ดึงจังหวะก่อนมาที่ปิยราชเปิดด้วยซ้ายเลียดเข้ามาโอ้โห พยายามจะไขว้นะครับ มันติดนู่นติดนี่ไปหมดปิยราชหยอดโด่งๆขึ้นไปลูกนี้จักริดโอ้โหมงลูกนี้ข้ามคานครับทีมเยือนมาใหม่ครับศิลา หยอดโด่งๆเข้าไปลูกนี้ได้มงโอ้โหติดเซฟซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหชวสิทธิ์ยิงอีกทีนึงโดยจักริดก็ติดอีกออสมันโซอีกทีหนึ่งคราวนี้จบเลยครับหนึ่งศูนย์โอ้โห มันควรจะเสียตั้งแต่ลูกแรกแต่ว่าโอ้โหปล่อยมาดาบสองดาบสามดาบสี่ กันตพลได้บอลกันตพลเท้าซ้ายหยอดลูกนี้ออกไปแปะคืนมาแล้วก็ได้ยิงโดยกูดินโยโอ้โหบอลมันหลุดออกไปได้ยังไง บัมบา เปิดมาลูกนี้โอ้โห จะเช็ดคาแล้วแต่ว่าโดนปัดทิ้งออกไปได้ครับโดยกิติพันธ์บัมบาหยอดโด่งๆบรีเนอร์โอ้โหขึ้นเช็คแล้วลูกนี้ไปโดนใครออก
อืม
แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
วิเคราะห์คู่นี้กันต่อนะครับเมื่อเล่นในบ้านลำปางก็บุกเต็มที่แบบไม่กลัวใครเลยโดยที่ลุยอย่างเดียวครับไม่มีผ่อนจังหวะเกมยิ่งเกมเนี้ยเป็นนัดที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหนีตกชั้นเหมือนกันโค้ชสวยก็มองว่าสู้กันได้ไม่ขอแต้มเดียวถ้าไม่ชนะแพ้เลยดีกว่าโดยที่แนวรุกส่วนใหญ่ใช้ความเร็วในการพาบอลขึ้นหน้าแต่ปัญหาคือการจบสกอร์ครับถึงจะมีโอกาสลุ้นหลายครั้งแต่ก็ทำได้ไม่ดีพอนะครับจังหวะเหน่งๆก็ยิงออกกันไปครองบอล ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิง สิบเอ็ด ครั้งแต่ตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจริงๆเนี่ยเกมมันใกล้เคียงกันมากนะครับเพียงแค่ลำปางขาดความเฉียบคมฝั่งสุโขทัยได้ตัวเลโซโซดาแล้วก็เอ็ดเมียไบโรวิชกลับมามีชื่อแต่ยังไม่ฟิตพอจะลงตัวจริงแต่ข่าวร้ายคือสลิงคารพรหมสุภะป่วยก่อนเกมนี้ทำให้ไม่มีชื่อลงเล่นคราวนี้ต้องถอยเอาณัฐวุฒิเจริญบุตรลงมายืนเซนเตอร์แบ็กจำเป็นปัญหาสุโขทัยนี่เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยจะเล่าเรื่องของสุโขทัยให้ฟังนะครับว่ากว่าจะลงตัวมาถึงวันนี้เนี่ยมันต้องเผชิญกับอะไรมาบ้างลูกทีมของเดนิสอามาโต้ก็ลงมาเล่นเกมเปิดหน้าบุกแรกเลยครับระบบ สี่ สี่ สอง ตัวที่เด็ดก็คือเกมริมเส้นของศิลาศรีกำปังที่เป็นดาวเด่นของทีมในซีซั่นนี้เลยส่วนออสมันโซรอจบสกอร์ลูกกลางอากาศในเขตโทษซึ่งเกมรุกของทีมค่อยๆดีขึ้นครับมีโอกาสยิง สิบสี่ ครั้งตรงกรอบแค่สามแต่ได้มาหนึ่งลูกก็ถือว่าไม่แย่นะครับและก็สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นประตูชัยด้วยให้ทีมมีสามแต้มแรกบนลีกสูงสุดซีซั่นนี้สักทีแล้วก็มาได้ถูกจังหวะถึงแม้ตัวที่กลับมาจะยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ช่วยกันเอาตัวรอดไปได้ตอนนี้ห้าคะแนนจากหกนัดขยับขึ้นมาอยู่อันดับสิบสองของตารางส่วนลำปางเนี่ยแพ้รวดสี่นัดสถานการณ์ไม่ดีเลยนะครับยังมีสี่แต้มเท่าเดิมรั้งอยู่อันดับสิบสามขณะที่คู่ของแบงค็อกยูไนเต็ดครับกับราชบุรีศึกชิงจ่าฝูงนัดที่หกครับก็มีอันต้องเลื่อนการแข่งขันหลังกลับมาสู้กันต่อในช่วงครึ่งหลังเพียงแค่ถึงนาทีห้าสิบสามผู้ตัดสินครับวิวัฒน์จำปาอ่อนสั่งหยุดเกมชั่วคราวก่อนหลังจากฝนตกลงมาอย่างหนักและก็ลมแรงด้วยจนแทบมองไม่เห็นลูกฟุตบอลครับและการทำงานของ วี เอ อาร์ ที่มีมุฮัมมัดตากีผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ชาวสิงคโปร์มาทำหน้าที่ซ้อมมือก่อนไปบอลโลกที่กาตาร์รอบสุดท้ายก็เป็นว่าลงความเห็นประเมินกันแล้วนะครับรอดูรอบละสามสิบนาทีก็ยังเตะไม่ได้ครับทั้งสองรอบมีการรีดน้ำออกไปได้บ้างแล้วก็เล่นเอาแฟนบอลที่รอเนี่ยเซ็งเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะหนีกลับบ้านก็ออกจากสนามไม่ได้พอรอสุดท้ายกลับไม่ได้เตะครับไอ้ตรงนี้ก็เห็นใจทุกฝ่ายเหมือนกันส่วนวันและเวลาแข่งขันฝ่ายจัดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนแน่นอนนะครับวันเดียวกับที่เทโรแล้วก็ท่าเรือต้องกลับมาแข่งขันอีกครั้งหลังจากโดนพิษฝนถล่มเหมือนกันเพราะว่าบังเอิญผู้ตัดสินในเกมนั้นก็คือคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนนี่แหละครับที่ต้องตัดสินเกมที่สนามบุญญาจินดาให้จบตามกฎของฝ่ายจัดการแข่งขันหากคู่ไหนเลื่อนต้องใช้ผู้เล่นผลสกอร์ทีมงานผู้ตัดสินและทุกอย่างที่มีผลต่อเกมคงไว้เหมือนเดิมทั้งหมดแม่เอาไปเลยครับฉายานี้จากผมนะครับไอ้นกหวีดหาฝนถล่มครับโอแซวขำๆนะครับก็อย่าโกรธกันแล้วกันเพราะว่ามันเป็นไปได้ไงครับตัดสินสองเกมมีฝนตกเนี่ยไม่สามารถแข่งต่อได้นะครับคุณวิวัฒน์จำปาอ่อนผมเองนะครับก็ได้บรรยายเกมคู่ของ บี ยู แล้วก็ราชบุรีครับเป็นเกมที่ยืดเยื้อนะครับแต่มันยืดเยื้อจากการรอซึ่งแน่นอนครับแฟนบอลหลายคนกลับบ้านดึกผมเองกลับมาก็ต้องมานั่งทำคลิปด้วยนะครับนี่เลยครับสุขภาพเราต้องหาอะไรที่ดื่มแล้วทำให้ร่างกายมันพักฟื้นนะครับนี่คือหยินหยางครับโอ้โหสปอนเซอร์ใหม่ที่เข้ามาได้ถูกจุดมากนี่คือ Energy Drink นะครับแต่ว่ามันเป็นส่วนผสมของถั่งเช่าแล้วก็มีโสมรวมถึงสมุนไพรนะครับจับเลี้ยงสิบชนิดอันเนี้ยตามแบรนด์เขาเลยครับหยินหยางไว้นั่นคือเรื่องของความสมดุลนะครับขาวแล้วก็ดำถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ เครื่องดื่มที่ช่วยปรับนะครับสภาพร่างกายของเราให้ตื่นมาแล้วมีความสดชื่นหรือว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าร่างกายไม่กระปี้กระเป๋านะครับดื่มวันนี้แป๊บเดียวเป็นเรื่องแน่นอนว่าแล้วซัดซะหน่อยดีกว่า อือหือ ผมไปหาซื้อมาที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ มีส่วนผสมของวิตามินเยอะแยะมากมายยินหยางจับเลยนี่ เฮ้ย รสชาติดีอยู่นะ หอมสมด้วย เอาสักครึ่งขวดก่อนแล้วกันนาทีชีวิตเยอะด้วยช่วงนี้จัดไปมีแรงนะครับผ่านจากคู่ บี ยู กับราชบุรีนะครับไปดูหนึ่งคู่ครับเกมคู่ระหว่างหนองบัวกับชื่ออะไรนะหนองบัวอะไรนะหนองบัวกับการท่าเรือดื่มแล้วยังไงเนี่ยเอาอีกทีดิ เฮ้ยไปลองนะที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะปังเข้าไปสำหรับตัวจริงของหนองบัวนะครับมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูเป็นกิติคุณแจ่มสุวรรณคู่เซนเตอร์ฮอเก้ฟิลิปเป้กับพัฒนาพลายนุ่มแบ็คขวาเปียพลผานิชกุลซ้ายเป็นสถาพรแดงศรีกองกลางครับวันเฉลิมยิ่งยงกับณัฐวุฒิคำรินตัวรุกเลอสันเทียมราชซ้ายเป็นบารอสทาเรลี่ขวาจิตรพันธ์ผาสุขขันธ์แล้วก็สูตรหน้าเป็นมาลอนครับฝั่งการท่าเรือสาม ห้า สองนะครับวรวุฒิศรีสุภาเฝ้าเสาส่วนสามกองหลังเป็นแอร์ตอนเตดาบัสซี่เยินถิ่นเก่าครับฟรานปูโตสแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีทางฝั่งของเนเกบ้าแต่ว่าเดี๋ยวเอาจริงเนี่ยอธิบายการยืนกันใหม่นะครับเพราะว่าท่าเรือก็ยืนหลังสี่เหมือนเดิมแหละครับวิงแบ็กซ้ายเควินดิโรมรำขวาเป็นสุพนันบุรีรัตน์กองกลางครับบดินทร์ผาลากับปกรณ์เปรมพักตัวรุกเป็นวิลเลียมไวเดเชอร์แล้วก็คู่ศูนย์หน้าไฮเมตันโซเรสกับธีรศักดิ์เผยพิมายนี่คือ line up หลอกนะครับแต่ยืนจริงๆเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนเลยครับการท่าเรือไปติดตามผลการแข่งขันในเกมนี้ดีกว่านะครับว่ามันจบเสมอแล้วเราจะวิเคราะห์กันว่าหนองบัวดีขึ้นได้อย่างไรและการท่าเรือเกิดอะไรขึ้นทำไมฟอร์มถึงเป็นช่วงขาลงและไม่สม่ำเสมอครับหลังจากที่ค่อนข้างจะร้อนแรงในช่วงก่อนหน้านี้
เลอสันล็อกเข้าซ้ายเอาแล้วครับช่องมีแล้วแต่ว่ายังไม่เปิดแล้วหักมาให้กับจิตรพันธ์ย้อนคืนมาลูกนี้แล้วสุดท้ายได้ยิงโอ้โหติดอยู่ที่ธิดาบาซี่ซ้ำอีกทีหนึ่งก็ติดบล็อกครับโอ้โหทาเดลี่ล้มครับเสียบอลไปเอาแล้วครับท่าเรือจะได้สวนขึ้นมาบ้างครับสุพนัน ให้ไปถึงธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ถึงมาก่อนเอาแล้วครับยกมาสวยมากมองในกรอบมีบดินทร์แล้วเปิดมานี่โอ้โหเข้าชาร์จไม่โดนครับบดินทร์หนองบัวต้องรีบตัดสินใจครับ เอาละครับเปิดเข้ามาตรงนี้ได้โมงแล้วโอ้โห เซฟแทบจะบนเส้นเลยครับวรวุฒิศรีสุภาครับ เลอสันเปิดเข้ามาแถวๆจุดโทษมาลั่นมองเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูแรกแต่เหมือนจะมีธงจากผู้ช่วยมาก่อนครับโอ้โห
โอ้โหแต่ว่าเจ้าตัวได้ยิงกระจายไปแล้วครับ
มาแล้วครับ
นี่ครับ ลูกเปิดมา
อืม
ดูเส้น ก็ ลูกนี้ประมาณหัวไหล่ครับหัวไหล่ครับ
เหมือนจะล้ำครับ ใช่ครับนิดเดียวครับ เปิดฟรีคิกเข้ามาตรงนี้โอ้โหโหม่งเช็ดหน่อยๆครับโอ้โห ธีรศักดิ์เผยพิมายครับเป็นคนโหม่งแบบโดนบางๆแต่ว่ากิติคุณจำสุวรรณเซฟไว้ได้ครับ วางยาวขึ้นมา มารอนโหม่งต่อไปจะให้กับเลอสันอ่าแต่ว่า ธีรบาซีไม่ดีแล้วทาเดลี่ยิงซ้ายตรงนี้ <laughs> เซฟไว้ได้ครับวรวุฒิศรีสุภาแล้วเลอสันขวาอีกทีหนึ่งคราวนี้บอลมันโค้งไม่พอครับหลุดกรอบ เปิดยาวๆมาแล้วก็ผู้ตัดสินครับคุณกฤษภูมิมีศรีเดชาก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ
ผมขอพูดถึงหนองบัวก่อนแล้วกันนะครับโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกูลก็เปิดมาวัดเลยนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ใช้บาลอสทาเดลี่จิรพันธ์และก็มาลอนเป็นสามกองหน้าลองปรับดูบ้างรูปเกมนะครับพญาไก่ชนก็เล่นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าพอเจอบอล direct เหมือนกันของทางฝั่งการท่าเรือรวมถึงแดนกลางท่าเรือมีปัญหาทำให้จังหวะบอลในเกมนี้ต่างฝ่ายต่างครองได้ไม่นานครับจึงเป็นเกม transition กันไปมาตลอดเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเปลี่ยนจากรุกเป็นรับแบบนี้ครับรวมทั้งหมด ยี่สิบแปด ครั้งในนัดนี้โดยแบ่งเป็นฝั่งละ สิบสี่ ครั้งเท่ากันจึงเข้าทางหนองบัวครับต้องการจังหวะแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าจะให้บิวอัพเกมเนี่ยก็คงจะสู้ไม่ไหวนะครับด้วยคุณภาพผู้เล่นตัวต่อตัวแล้วก็ทีมเวิร์กซึ่งยังมีปัญหาแต่เท่าที่ผมดูการขึ้นเกมรุกของหนองบัวก็ดุดันมากนะครับดีขึ้นนะครับเอางี้ดีกว่าครองบอลน้อยผ่านบอลน้อยเหมือนเดิมแต่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลไม่เสียแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งแต่ดูมีเป้าหมายในการเล่นมากขึ้นนะครับว่าใครมีหน้าที่อะไรเวลาได้บอลแดนบนจนขึ้นไปสร้างโอกาสยิงได้ สิบสาม ครั้งและตรงกรอบ สี่ ครั้งแต่สุดท้ายเนี่ยยังจบไม่คมพอเท่านั้นเองการท่าเรือครับเลือกปรับตัวต่างชาติมาใช้เนเกบ้าลงแทนเซเกโอโซเรสแล้วเอาไปยืนตัวรับแทนธนบูรณ์ที่ติดโทษแบนซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเนเกบ้าเนี่ยจริงเขาเด่นเกมรุกแต่ว่าเล่นเกมรับก็ได้เป็น box to box แต่ปัญหาคือถ้าใช้เกมรุกผมว่าน่าจะดีกว่าแต่คราวนี้ก็แล้วแต่สกอตนะครับการซ้อมเขาคงเห็นแล้วว่าจุดเด่นแต่ละคนเป็นยังไงส่วนวิลเลียมวาเดเชอร์ครับได้เล่นตัวรุกหลังกองหน้าเลยแทนที่ของโซเรสเลยรวมถึงมีการส่งเควินดีโรมรามกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงแบ็กซ้ายอีกครั้งหนึ่งนอกนั้นชุดเดิมนะครับ สี่ สี่ สอง เอาจริงๆชุดนี้น่ากลัวจากรายชื่อแต่สุดท้ายรูปแบบการเล่นยังคงเป็นท่าเรือที่เน้นเกมริมเส้นแล้วก็บอล crossing ด้านข้างเข้าไปในกรอบเขตโทษเหมือนเดิมปัญหามันคือแดนกลางครับพอขาดธนาบูรณ์เหมือนเจอปัญหานะครับตรงที่ว่าพอตอนมีเนี่ยเหมือนดูเอื่อยๆไม่มีอะไรมากมายแต่พอขาดไปแล้วครับแดนกลางเห็นชัดเลยนะครับการตั้งเกมมันไม่ค่อยไหลลื่นสกอตคูเปอร์ส่งเนเกบ้าลงมาไล่ตัดเกมต่ำกว่าไวเดเชอร์แค่ช่วงแรกก็ดูจะสื่อสารกันลำบากเลยครับเพราะ job ในการทำงานเหมือนอธิบายกันไม่ค่อยเคลียร์บางที drop มายืนคู่ตรงกลางตัวรุกข้างบนก็น้อยลงความไหลลื่นก็เลยไม่เกิดพอเล่นไปไม่นานเนเกบ้ามาเจ็บครับส่งชาริลชัปปุยลงไปแทนคุณภาพแดนกลางก็ลดลงไปอีกพอกลางตัดเกมไม่ได้คุมเกมไม่ได้เกมรุกก็ทำงานต่อยากสิงห์เจ้าท่าพยายามหุบเอาบดินทร์ผาลาเข้ามาช่วยทำเกมคราวนี้ครับมันก็ยังดูไม่ใช่อีกบทบาทที่เหมาะสมในการเล่นโต้กลับของบดินทร์ก็คือการใช้ความเร็วเลี้ยงกินตัวสุดเส้นหรือหาจังหวะตัดในแล้วก็ยิงและเมื่อเกมรุกทำงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานเข้าไปอีกสกอตคูเปอร์ลองส่งเบนจามินเดวิสและก็กุสตาฟลงมาเล่นแทนปกรณ์และบดินทร์ตั้งแต่ ก่อนนาที เจ็ดสิบ เลยนะครับสุดท้ายเกมก็ไม่มีอะไรดีขึ้นจบเกมท่าเรือครองบอล หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ยิงเพียงเจ็ดครั้งและตรงกรอบแค่ครั้งเดียวถือว่าน้อยแบบน่าผิดหวังทั้งที่มีแฮมิลตันโซเรสด้วยนะครับแต่กดยิงประตูทีมเก่าโดนอดีตเจ้านายเก่าอย่างโค้ชวังจัดการอยู่หมัดเลยปัญหาของท่าเรือในเลกนี้คือขุมกำลังสำรองครับที่ไม่สามารถทดแทนกันได้เลยมิดฟิลด์ตัวรับแนวรุกปีกและกองหน้าอันนี้คือคำถามนะครับว่าจะหาความลงตัวได้ยังไงในการสลับสับเปลี่ยนถ้าเกิดชุดหลักฟอร์มฝืดแทบจะจบการแก้เกมของสกอตนัดนี้แทบไม่เห็นมิติอะไรเลยครับมีดีเรื่องเดียวคือกล้าใช้กล้าเปลี่ยนและกล้าให้โอกาสมากกว่าโค้ชคนก่อนๆเท่านั้นเองจบเกม ศูนย์ศูนย์ ครับทำให้หนองบัวเก็บแต้มแรกของฤดูกาลหลังลงเล่นเกมที่หกและเป็นทีมสุดท้ายที่มีแต้มในฤดูกาลนี้สถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นเล็กน้อยครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือเปล่านะครับตอนนี้ยังจมอยู่อันดับสุดท้ายของตารางต่อไปส่วนท่าเรือเก็บเพิ่มเป็นแปดแต้มจากการเล่นห้านัดผลงานภาพรวมยังถือว่าน่าผิดหวังตอนนี้ครับรั้งที่หกของตารางยังเหลือเกมตกค้างกับเทโรที่ตามหลังอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งถ้าไม่ชนะอีกนะครับสกอตต์คูเปอร์อาจต้องตอกตะปูยึดเก้าอี้เพิ่มหน่อยนะครับเพราะความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้เสมอเหมือนกันครับตารางคะแนนหลังจากผ่านหกเกมนะครับชลบุรีสามารถขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้จากการที่แบงคอกและราชบุรีเนี่ยต้องเลื่อนการแข่งขันนะครับนี่คือการกลับมายึดจ่าฝูงโอ้โหผมไม่รู้ว่าในรอบกี่ปีเหมือนกันของชลบุรีนะครับยืนระยะได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ผลงานในช่วงนี้มันดีด้วยขุมกำลังนักเตะไทยและต่างชาติที่ลงตัวมากขึ้นผสมปนเปกันฟุตบอลมีความสวยงามสลับสับเปลี่ยนเข้ามาในแต่ละเกมบุรีรัมย์นะครับยังคงมาตรฐานแล้วก็ตอนนี้ครับสิบสี่คะแนนเท่ากับแบงคอกแล้วก็ราชบุรีแต่ลูกได้เสียเนี่ยนะครับบวกสิบแล้วนะครับตาม บี ยู เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นต่างชาติเริ่มที่จะแสดงพิษสงแล้วนะครับทั้งแฟรงค์คาสตาเยดาดูบูย่ากลับมาแล้วเป็นตัวเลือกรวมถึงโกลันคาซิสด้วยทั้งฝั่งของเชียงรายครับโปรแกรมใกล้จะหมดแล้วนะครับโปรแกรมง่ายๆที่ควรชนะเนี่ยนะครับหรือควรมีแต้มฉะนั้นหลังจากนี้เชียงรายจะเจอเกมที่ยากสิบสามคะแนนที่ทำได้จากหกเกมก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับกับผลงานของพวกเขาแล้วการท่าเรืออันดับหกนะครับแปดแต้มเท่ากับ บี จี อันดับเจ็ดแล้วก็มีโคราชด้วยนะครับมีแปดคะแนนจากหกเกมส่วนท่าเรือกับ บี จี เนี่ยมีโปรแกรมตกค้างอยู่อีกหนึ่งนัดทั้งฝั่งของครึ่งล่างครับหนองบัวได้แต้มแรกแล้วโบลิสเทโรอาการยังไม่ดีนะครับก็มีแต้มเดียวเหมือนกันแต่ยังแข่งน้อยกว่าหนองบัวสองเกมมีเกมตกค้างกับท่าเรืออีกหนึ่งนัดนะครับลำพูนวอริเออร์เพิ่งได้หนึ่งแต้มจากทางโคราชในเกมเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ผ่านหกเกมแล้วนะครับภาพรวมคงพอจะเห็นแล้วแหละครับว่าทีมไหนคือกลุ่มที่สามารถจะลุ้นแชมป์และยืนระยะได้ส่วนทีมไหนบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งบอกเลยนะครับว่าไทยลีกเนี่ยกลุ่มเสี่ยงยาวไปถึงครึ่งลีกแน่นอนครับเหมือนทุกซีซั่นแหละครับแล้วค่อยบี้กันในช่วงท้ายประมาณ หกเจ็ด เกมเดี๋ยวลุ้นกันไปยาวๆนะครับอยู่กับคิดไซด์โค้งนี่แหละครับแน่นอนครับนี่คือช่วงเวลาที่พวกเราได้ติดตามฟุตบอลไทยไปอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผมสรุปภาพรวมทั้งความพร้อม รวมถึงการวิเคราะห์เกมแล้วก็มาเล่าหลังเกมให้ฟังแบบนี้นะครับถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราและนี่ครับหยินหยางฝากไว้ด้วยครับนี่คือเครื่องดื่มถั่งเช่าที่มีส่วนผสมนะครับของโสมจับเลี้ยงสมุนไพรนะครับเป็นสิบชนิดเลยนะ ปรับสมดุลร่างกายครับและที่สำคัญเนี่ยหอมโสมลองดูครับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับไปหาซื้อกันได้ซื้อง่ายมากๆเลยราคาไม่แพงด้วยหยินหยางครับฝากไว้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้คิดไซด์โค้งเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ